พามาดูแมลงนะครับ ที่ เป็นประโยชน์กับพืชนะครับ เห็นไหม แมลงพวกนี้นะครับ ผมปลูกมาเนี่ยนะฮะ ยังไม่ตายเลยนะครับ นะครับ นะฮะมันมดมดแล้วแมลงเต็มเลยนะฮะค่อยๆสังเกตดูนะครับ สังเกตดูดีๆนะฮะ เห็นไหมครับ เดินกันยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยเลย นะมีมีปีกด้วย นะครับ แต่ทุเรียนผมไม่ตายนะ อยากให้ดูนะ นี่ครับ ใบงามเลย เห็นไหม ถ้ามันมีโทษมันตายไปแล้วนะฮะ เพราะนี่มันมีมานานแล้วนะครับ มันมีมานานแล้วถ้ามันเป็นโทษมัน ใบเบยมันไม่ดกขนาดนี้นะฮะ แล้วผมมีที่สวนเนี่ยผมเห็นในคลิปบางคลิปนะฮะ ลงบอกว่าปลวกอะ่ะ เป็นกินรากพงรากพืชผมบอกเลยนะเป็นทฤษฎีที่ผิดมากๆ เพราะว่าปลวกไปขึ้นกับต้นไม้ผมอะต้นมะกอกฝรั่งอะ มะกอกฝรั่งผมดกแล้วก็งามมากๆเลยกับอีกต้นหนึ่งที่ไม่มีปลวกไปขึ้นนะ ไม่งามเลยปลวกอะเขากินหญ้ากินฟางกินกินกินกิ่งไม้อะไรที่มันตายแล้ว นะครับเขาไม่ได้กินของสดต้นไม้สดๆเขาไม่กินเขาเป็นประโยชน์กับพืชผมเห็นบางทฤษฎีนะไปบอกว่าปลวกพวกพวกร้านขายยาฆ่าป่งฆ่าปลวกหรือกำจัดพวกแมลงพวกเนี้ยชอบมาบอกว่าเป็นอันตรายต่อพืช ผมการันตีเลยผม เห็นกับตา ผมลงมือทำจริงๆลงมือปฏิบัติจริงๆ <coughs> มันงามมากๆเลยนะ นะครับ เพราะนั้น อย่าไปเชื่อหมอยานะฮะที่จะขายยาขายอะไรพวกนี้นะ บอกว่ามีอันตรายต่อพืชไม่จริงครับบอกเลย ยกเว้นด้วงผมไม่เถียงถ้าด้วงดินนะมันกินราก นะฮะ ด้วงที่มันมากับขี้วัวขี้อะไรเงี้ยโอเคจริง มันกินต้นไม้แต่พวกพวกพืชเล็กๆพวก พวกมดพวกไอ้พวกอย่างเงี้ยที่ที่เห็นเนี่ยนะครับพวกปลวกเนี่ยไม่มีอันตรายนะ นะครับ ทำความเข้าใจสมัยนะครับ มันเป็นมิตรกับต้นไม้นะพอมันมันเล็กๆกันมันจะไปช่วยย่อย นะครับ ย่อยมูลสัตว์ย่อยพวกเอ่อ เอ่อเศษอาหารอะไรต่างๆนะครับนะฮะแล้วมันก็ พอมันย่อยเสร็จมันก็ถ่ายมูลใช่ไหมถ่ายมูลมันก็เป็นประโยชน์กับต้นไม้นะครับ นะฮะมันเลยทำให้ต้นไม้งามนะ นะครับ ดูฮะ นี่ฮะ ทุเรียนเนี่ยอ่อนแอมากนะครับ ถ้ามันเป็นพิษกับต้นไม้นะครับ ป่านนี้มันตายไปแล้วครับ นะครับ ดูฮะ นะครับ ทำความเข้าใจกันใหม่นะครับ เนี่ยฮะ อันนี้ก็มีเหมือนกันแหละ เนี่ย เนี่ย ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย นะครับ ผมเอาฟางคลุมไว้ ก็ไม่เห็นตายนะครับ อันนี้เป็นต้นคังคกหรือเรียกต้นอัมพวานะฮะ นะครับ อย่าไปเชื่อหมอยานะครับ หมอยาขายของกันอย่างเดียวนะฮะ นะครับ